สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามใหม่ในเพจวิกผมครึ่งหัวด้วยนะคะ วันนี้แพมก็จะใส่วิกผมบ๊อบปะบาดัดนะคะ วันนี้จะออกไปข้างนอกด้วย ก่อนออกไปข้างนอกก็ต้องใส่วิกผมกันก่อนนะคะ ไหนใครที่เข้ามาแล้ว สวัสดีทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีทักทายกันหน่อยค่ะ อันนี้คือผมจริงแพมนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แพมจะใส่บ๊อบปะบาดัดสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ นี่ วันนี้แพมจะใส่ทรงนี้นะ ใครที่พร้อมแล้วดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จะได้ทำเป็นเนาะ โอเคไหมคะ อ่า อันดับแรกเลย ผมของแพมก็จะประมาณนี้ มันสระแล้วแต่ว่าผมมันเสียข้างล่าง แล้วมันจะเป็นแบบฟูๆนะคะ มันทำให้สวัสดีค่ะ คุณฟ้าใสสวัสดีค่ะ อ่า ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายแพมหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ความสวยไปให้สาวๆหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนตื่นหรือยังเอ่ย แต่ก็น่าจะตื่นกันแล้วนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแพมจะเริ่มใส่วิกผมให้ดูเลยนะ คนที่ทักเข้ามาในเพจเมื่อคืนหรือว่าเมื่อวานนะคะ ถ้าแพมตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะ ทางเราจะตอบกันเองสองพี่น้องไม่ได้มีแอดมินช่วยนะคะ มีน้องแพมกับน้องเอนะคะ ที่ช่วยกันตอบเนาะ โอเคค่ะ เริ่มเลยเนาะ เริ่มเลยเนาะ อ่า ผมจริงแพมก็เห็นตามที่สภาพที่เห็นก็ตามนั้นเลยนะคะ แล้วเราจะใส่บ๊อบปะบาดัดแล้วสวยๆไปด้วยกัน ชีวิตติดวิกนะคะ เป็นผู้หญิงที่ติดวิกมาก ใส่มา ห้าหก ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า แพมจะรัดผมรวบต่ำไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพมให้ดูด้านหลังนิดนึงเนาะ นี่ เพราะเราจะได้เก็บผมเข้าไปข้างหลังด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในเพจนะคะ แพมขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ ได้เข้ามาติดตามกัน แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะสวยไปด้วยกัน เพราะแพมจริงๆไม่ใช่ผู้หญิงสวยนะคะ เวลาใส่วิกเข้ามาแล้วเหมือนแบบแปลงร่างเลยทีเดียวเนาะ อ่า เพื่อไม่เสียเวลานะคะ แพมจะใส่ทรงบ๊อบป่าบาดาดสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ข้างในจะมีตัวเสียบแบบนี้ แล้วก็มีกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้างนะคะ เราเปิดไว้เลยนะ วันนี้แพมจะใส่แค่ทรงเดียวนะคะ อันนี้กิ๊บหลุดไปข้างหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพมขอใส่แบบไม่ติดกิ๊บเลยดีกว่าเนาะ ปิดกิ๊บไว้นะคะ ข้างล่างก็จะมีตัวเสียบด้านล่างแบบนี้นะคะ สาวๆ อ่า สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ความสวยไปให้เพื่อนเราด้วยนะคะ ใส่นานๆจะมีปัญหากับหนังศีรษะไหมคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าแพมเองใส่มา ห้า หก ปีนี้นะคะ ปีที่หกคือปีนี้ใส่ทุกวัน วันหนึ่งเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็จะแปดโมงเก้าโมงไปถอดวิกอีกทีก็สองทุ่มก่อนอาบน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าใหม่ สวัสดีค่ะ คุณสายสุรี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า เริ่มใส่วิกกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยอหญิง สวัสดีค่ะ อ่า สังเกตว่าแพมจะมีตัวเสียบอยู่ตรงนี้เห็นไหมมองเห็นไหมนี่คือตัวเสียบนะคะ ที่อยู่ตรงมือแพมนะ แพมจะเสียบลงไปตรงระหว่างกลางนะคะ ของ curve ครึ่งวงกลมของหัวเราเนาะ แล้วทีนี้แพมไม่ได้ติดกิ๊บ แพมก็จะค่อยๆสไลด์มือลงมา สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพมหน่อยนะคะ เราจะสวยไปด้วยกันนะคะ ใครที่มีหน้าสวยมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ใครที่ไม่มีหน้าไม่สวยแบบแพมนะคะ เราก็จะต้องแอปสวยด้วยวิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยนะคะ อ่า อันนี้คือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แพมจะมีคลิปสอนใส่วิกไว้บน YouTube ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอันใหม่ๆไม่ค่อยได้อัพ ถ้าใครที่ได้ follow page แล้ว ขอบคุณค่ะ ผู้แชร์ขอบคุณค่ะ คุณสิริรัตน์นะคะ ค่ะ อันนี้คือแพมใส่วิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหม ทีนี้เวลาเราจะเซตให้เขาไม่พองมาก เราจะใช้มือจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ นี่ แล้วผมมันจะแลดูมีวอลลุ่ม แล้วแพมก็จะมาเก็บผมข้างหน้าแพมขึ้นอีกนิดนึงเนาะ นี่แบบนี้ ถ้าใครที่มีผมหน้าม้าก็ใส่ได้นะคะ ใครที่มีผมหน้าม้าใส่ได้หมดเลยนะ ชีวิตจริงแพมคือถ้าใครวิดีโอหาแพมแบบว่าในชีวิตระหว่างวันเนี่ย น้อยครั้งมากที่จะเห็นแพมไม่ใส่วิกอะนะคะ เพราะแพมเป็นผู้หญิงที่ติดวิก ไม่ใช่ว่าขายวิกแค่แบบว่าเฮ้ยขายวิกแล้วมาไลฟ์ไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ใส่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะผมแพมมันเสียมาก ใครบอกไม่สวยสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ทีนี้เราจะติดกิ๊บหรือรัดหนังยางก็ได้เนาะ วันนี้แพมจะติดเป็นกิ๊บดาวเล็กๆแบบนี้นะคะ ไว้ข้างบนเนาะ นี่ เน็ตค้างเหรอคะ เน็ตค้างเหรอ เอาตายจริงเน็ตค้างเหรอคะ มองเห็นไหมเอ่ย เห็นชัดไหม หรือว่าให้แพมกดไลค์ใหม่ไหมคะ อันนี้ทรงบ๊อบป่าบาดาดนะคะ เป็นทรงบ๊อบป่าบาดาด ทรงนี้จะเป็นทรงที่แพมสั่งผลิตผมดำแซมสีเทาสำหรับคนที่มีหงอกเยอะมาด้วยนะ ตอนนี้ของกำลังผลิตอยู่แล้วเดี๋ยวจะส่งเข้ามานะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องแพมใส่วิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งติดตามค่ะ คุณแพมใส่แล้วสวยน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคน มีใครที่ยังใส่ไม่เก่ง หรือว่ามีใครที่ยังใส่ไม่เป็นไหมคะ อ๋อ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ มีใครที่ยังใส่วิกไม่เก่ง ใส่ไม่เป็นนะคะ สามารถที่จะ ดูคลิปเพิ่มบน YouTube ได้นะคะ คีย์คำว่าวิกผมครึ่งหัวเนาะ แล้วก็จะเจอน้องแพมนะคะ ใน ใน YouTube นะคะ แพมน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า วันนี้แพมใส่วิกผมทรงบ๊อบป่าบาดาดนะคะ แล้วผมข้างหน้าก็จะเป็นผมจริงแพมเนาะ วันนี้แพมใส่ชุดแบบนี้ แพมก็เลยอยากจะใส่เป็นบ๊อบป่าบาดาดสั้นๆสบายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกข้างนอกก็จะเติมแว่นแบบเก๋ๆนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เวลาออกข้างนอกเนาะ แว่นหายมากนะคะ ใหญ่กว่าหน้าเยอะมากนะคะ คือแบบว่ามีพวงแก้มเยอะนะคะ เราก็จะใส่แว่น คือทีนี้ถ้าใครแบบว่าไม่มั่นใจว่า เขาเรียกอะไร ใส่วิกแล้วมันจะเห็นรอยต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถหาคาดผมน่ารักน่ารักแบบนี้ มาวางไว้ข้างบน อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ หรือใส่กับหมวก เวลาเราถอดหมวกออกมันก็น่ารักได้อีกนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ ถ้าแพมตอบแชทช้าสำหรับคนที่อยากจะขอซื้อวิกนะคะ แพมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเราตอบกันเองสองพี่น้อง คือมีน้องแพมกับน้องเอนะคะ แล้วทีนี้อาจจะตอบช้านิดนึง แต่ตอบได้ทั่วถึงแน่นอนนะคะ รอนิดนึงนะ ช่วงนี้ขอแบบว่าเช็คสต็อกไปด้วย กลัวแบบว่าเวลาตอบไปแล้วสต็อกหมดอะไรเงี้ย จะ จะแบบว่า เออมันจะไม่ทันใจที่จะได้ใช้งานนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ แพมขอต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการในเพจวิกผมครึ่งหัวนะคะ เราจะพบกันแบบนี้บ่อยๆนะคะ วันละทรงเนาะว่าจะใส่ทรงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิกเต็มหัวกับครึ่งหัวต่างกันยังไงคะ วิกเต็มหัวเขาจะเป็นวิกที่มีหน้าม้ามีแสกแบบ แสกตรงกลางให้แล้วมีหน้าม้าลงเนาะ อันนั้นเวลาแพมใส่แพมจะดูเป็น สาวสอง แต่ว่าทุกวันนี้สาวสองเขาใส่วิกสวยนะคะ แพมไม่ได้พาดพิงถึงนะ ถ้าแพมแบบใส่แล้วหน้าแพมจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนพี่ๆสาวสองที่เขาใส่แล้วเขาสวยอ่ะ เขาใส่แล้วเขาเนียน แต่แพมเองใส่ไม่ได้เลย ใส่แล้วเป็นป้าไปเลย <laughs> ไม่พาดพิงไปพี่ๆสาวสองแล้วกัน แต่เวลาแบบวิกครึ่งหัวเนี่ยเขาจะมีความเนียนใส่ง่ายใส่สบายตัวกิฟมันจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้เจ็บหัว ขอให้เรา balance ตัวกิฟด้านข้างให้ดี ถ้าใส่เก่งก็ไม่ต้องติดกิฟเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพมอ่านข้อมูลไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจวิกผมครึ่งหัวต่อไปเราจะเจอกันบ่อยๆนะคะ เราจะเจอกันบ่อยๆในเพจค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพมสวัสดีค่ะพี่จุธานัทนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แพมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจความสวยของเรานะคะ เราจะสวยด้วยวิกผมครึ่งหัวเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนก่อนแพมใส่วิกเป็นยังไง แล้วหลังใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแพมหันหลังให้ดูนิดนึงนะ มีปัญหาผมน้อยเห็นคุณแพมใส่แล้วชอบ ขอบคุณค่ะ ผมแพมเองก็น้อยแล้วก็ชอบทำสีผมบ่อยแล้วมันก็เลยเสียนะคะอันนี้แพมจะม้วนม้วนแบบเก็บเก็บผมนิดนึงแล้วก็ให้ดูผมข้างหลัง อันนี้เวลาเราอยากจะเซตแบบนี้ก็ได้นะ หวานหวาน อ่า เป็นทรงย้อนยุคนิดนึงนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวหันหลังให้ดูนิดนึง ถ้าเราเก็บเข้าแบบนี้นะคะ ผมข้างหลังเขาจะประมาณอารมณ์อย่างนี้เนาะ นี่คือผมข้างหลังนะคะ ทรงเขาจะเป็นบ๊อบป่าบาดัดเนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณแบบว่าสวอนสวอนออกนิดนึงนะคะ สวอนสวอนออกนิดนึง แต่ถ้ามาข้างหน้า ถ้าแพมไม่เซตไม่เซตให้เขาทรงเข้ามาข้างหน้าก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่ถ้าแพมหวีแล้วเซตทรงนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ทรงแบบสวยๆ บางคนอยากให้เขาเห็นดัดเยอะๆ ก็แค่ใช้มือจับๆนิดนึงนะคะ แบบนี้สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่แพมไม่ได้อ่านชื่อด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจวิกผมครึ่งหัว เพจแห่งความสวยแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้สาวๆที่มีผมน้อย ผมบาง หรือว่าสาวๆที่มีผมดีอยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนสไตล์ด้วยทรงผมหลากหลายสไตล์นะคะ วิกผมครึ่งหัวเป็นอะไรที่ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่แล้วเนียนมาก สำคัญใส่แล้วสวยมากๆนะคะ สำคัญใส่แล้วสวย อันนี้ยาวน่าจะประมาณอยู่ที่ แพมเดาว่านะ สามสิบห้า เซนเนาะ สามสิบห้า เซนไหม ทีเนี้ยช่วงหัวของแต่ละคนถ้ามีหัวเล็กหัวใหญ่ไม่เท่ากันความสั้นยาวของวิกนะคะ แล้วก็ช่วงคอนะคะ มีผลหมดเลยนะ มันใส่บางคนบอกว่าใส่แล้วทำไมหนูใส่แล้วมันสั้นขึ้น ทำไมพี่แพมใส่แล้วมันยาวจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิกผมไหมค่ะ แต่มีความเนียนมากนะคะ เนียนเหมือนผมจริงเลยนะคะ ทรงที่แพมใส่อยู่เรียกว่าทรงบ๊อบปะบาดัดนะคะ ใส่ในชีวิตประจำวันทุกวัน แพมเกรงใจทุกคนจังเลยเข้ามาแล้วพูดอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหาว่าเออมาพูดอะไรให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยแพมอยากบอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็แพมขอเป็นคนหนึ่งที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของการใส่วิกผมครึ่งหัวนะคะ ให้ใส่สบายใส่แล้วสวยใส่แล้วเนียนนะคะ ทางเพจยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หากแพมกับน้องเอตอบช้าต้องขออภัยด้วยทำงานกันสองคนไม่ได้มีแอดมินช่วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามเนาะวันนี้แพมขอมีแบบเป็นมัดหางม้าไหมคะ ไม่มีค่ะ ร้านแพมมีวิกผมครึ่งหัวอย่างเดียวนะคะ แพมขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวน้องแพมจะใส่วิกให้ดูวันละทรงมีทั้งหมดยี่สิบสองทรงนะคะคือวันไหนที่แพมว่างแพมจะหยิบทรงต่างๆมาใส่ให้ดูทรงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามแพมด้วยนะแล้วใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะแค่แชร์ก็มีความสุขแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณปลายปลายปีปีใหม่เนาะเราจะ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปร่วมทำบุญด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามวันนี้แพมขอสวัสดีทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะทรงนี้ราคาเก้าร้อยแปดสิบบาททุกทรงในเพจนะคะราคาเก้าร้อยแปดสิบบาทสามารถขอดูทรงได้นะคะมีทั้งหมดเจ็ดเฉดมีทั้งหมดเจ็ดเฉดสีนะคะมีตั้งแต่ผมดำสนิทดำธรรมชาติดำ คาราเมล ชอบทุกทรงเลยค่ะพี่แพมขอบคุณค่ะสีคาราเมลสีน้ำตาลช็อกน้ำตาลทองอ่อนนะคะมีหมดเลยทรงยาวทรงยาวตรงมีไหมคะมีค่ะวิกร้านแพมมีทั้งผมไหมและผมแท้ ผมแท้จะเป็นผมตรงทุกทรงนะคะมีความยาวสิบสองนิ้วสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วแล้วก็ยี่สิบหกนิ้วนะคะผมแท้สามารถทำสีได้ยืดได้ม้วนได้นะคะตัดแต่งทรงได้หมดเลยนะคะผมแท้ก็จะ ไม่สามารถทำทรงดัดลอนๆแบบนี้เหมือนไหมที่แบบว่าอยู่ได้นานๆได้เนาะ ชอบพี่แพมพูดเพราะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้แพมขอลาก่อนนะคนเข้ามาเรื่อยๆเลยวันนี้แพมขอลาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แพมเสมอมานะคะ